สวัสดีครับ ดอกรักนะครับ วันนี้นะฮะคู่แฝดอีกแล้วเห็นไหมเห็นเสื้อไหมครับ คู่แฝดอีกแล้วนะฮะตอนนี้ไปบวชหลานมานะครับ ไปบวชหลานมาที่โคราชโอ้สนุกมากๆเลยนะถ้าหากก็ไม่ได้มางานนี้บอกตรงว่าเสียใจนะครับนะฮะ <laughs> ได้มาเห็นประเพณีเขานะครับ ตอนนี้กลับแล้วนะครับ พอส่งนาคเข้าโบสถ์นะครับ ก็บอกญาติๆกลับเลยนะพอดีกำลังเดินทางไป วัดหลวงพ่อคูณกันนะครับ ช่วงนี้นะฮะไม่ได้มานานแล้วนะฮะเห็นในภาพนะครับ ภาพเขาจะมีอะไรล่ะ โบสถ์เหรอฮะหรือว่าวิหารสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็เลยจะไปกราบท่านด้วยนะฮะไปขอพรจากท่านไหนๆก็มาแล้วนะครับนะฮะ <laughs> แล้วก็มีนี่มีน้องๆมาด้วยเนี่ย
ถ้าร้อนเอาไอ้ตัวด้านหลังนะมาปิดข้างนะอยู่ข้างหลังอะ
มีไหมอยู่ข้างหลังเหรอ
แกะด้านหลังมา
มีไหม มีหลานๆจะไปอุตรดิตถ์ด้วยนะฮะ
แปะข้างเราอะแปะข้างซ้ายอะกระจกข้างซ้ายเนี่ย
ก็เลยมาด้วยกัน แล้วก็ญาติๆนะครับมาจากป่าแดงนะฮะ
แปะข้างซ้ายเราเนี่ย ดึงออกมาเลยถ้ามันร้อนอะ
ก็เดี๋ยวจะไปส่งกันที่ป่าแดงนะครับจะได้ เมื่อวาน
ดึงอ่ะมาแปะข้างกระจกอ่ะ
นี้มารถ
ด้านล่างเนี่ย
ประจำทางนะฮะ
แปะข้างเนี้ยมันจะร้อน
ไอ้ไงแล้วก็ลอตเตอรี่งวดนี้นะครับเป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 1 ธันวานะครับถ้าหากว่าท่านฝันดีแล้วนะครับอย่าปล่อยความฝันของท่านหลุดลอยนะครับนะฮะ สั่งจองมาได้เลยนะครับเบอร์โทรของดอกรักนะฮะ0872014645นะฮะดอกรักทั้ง2ดอก3ดอก4ดอกนะครับนะฮะรอคุณเด็ดอยู่นะจ๊ะนะฮะอยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะครับว่าท่านจะตัดสินใจเด็ดดอกไหนนะครับทุกดอกนะมีแต่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่นะครับอย่างไงแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะไปถึงวัดบ้านไร่นะฮะวัดหลวงพ่อคูณนะครับแล้วจะขอพรหลวงพ่อคูณนะฮะฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปทุกท่านด้วยนะครับนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ